คิดไปแล้ววันนี้นะผมไปวัดเขาช่องลมมาด้วยนะครับได้เลขปิงปองมาด้วยงามเหียง เพราะว่าเราได้โชคได้ลาภมาไปหาปู่มาแล้วครับ แล้วก็ ซื้อลอตเตอรี่มานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเลขอย่าง เพราะว่ารอบนั่นก็ซื้อมาจากวัด แล้วก็ มีพระนะครับเป็นพระเป็นท่านอาจารย์นะ <laughs> ก็คือเดินเดิน ท่านถามผมว่าถูกหวยหรือเปล่าตอนแรกผมคิดว่าเพื่อนถามผู้อื่นว่าแม่นถามผม แล้ววันนี้นะผมไปจุดประทัดใช่ไหม10,000 นัดวันนี้ แกเดินมาหาผมเลยผมว่าเอ้า อาจารย์รู้จักผมด้วยเหรอ เขาว่าจังซี่อาจารย์นะ น่าสิเป็น FC ผมนั่นละ อาจารย์อยู่วัดเขาช่องลมครับเขาแกจะอยู่ตรงที่เขาทำบุญกระเบื้องถ้าใครไปมานะครับจะเห็นมีทำบุญกระเบื้องวันนี้เราพัฒนาวันนี้ โอ้ยเนาะ ลาวพัฒนา ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามในวันนี้วันที่3เนาะกรกฎาคมเดือน7แล้ว ผ่านมา ครึ่งทางแล้วนะครับวันนี้เลข วิน มีเลขวินมีเลขเด่น มีเลขมัก แล้วก็มีเลขปิงปอง เดี๋ยวจะบอกรัฐบาลงวดนี้นะไปหาซื้อลอตเตอรี่งวดไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรมา วันนี้เลขวินเรามี2มี4 2 4มี6มี8แล้วก็มี9เอามาวินกัน วันนี้เราเด่นวินมี4มี2มี6มี8แล้วก็มี9น้ำหอมหอมมากๆบอกแล้วว่าน้ำหอม แม่พี่คนนี้ถามว่าน้ำหอมราคาเท่าไหร่น้ำหอมขวดเดียว200ครับรหัสนหนู9เป็นระบบดูดพิมพ์นหนู9ได้เลยแต่ถ้าอยากได้เซตนี้อีกรอบสุดท้ายนะเป็นเซตปีเสียเนี่ยแม่งถามผมขาดทุนไหม4จาก459ผมให้329 บาทแต่ผมให้จำนวนจำกัดนะสำหรับคนที่อยากได้มีงบน้อยวันนี้มีเงิน400ก็มีเงินทอนรหัสนหนู98เอ้ยนหนู99ถ้าเซตนี้นี่เป็นปีเสีย นี่ครับของหลวงปู่ศิลานะมาจากวัดพระธาตุหมื่นหินมีคำบูชาให้ครับ แต่ถ้าไม่อยากได้ปีเสียเป็นตัวนี้ครับ นหนู9นหนู98เซตนี้นหนู98แต่ถ้าเซตปีเสียน้ำหอมแจ้งแอดมินมี3กลิ่น เซตนี้นหนู99มา อ่ะกด1มาครับ พอแล้วครับพ่อค้า มีธูปมีครับทอธง7ถ้าจะเอาธูปรหัสทอธง7อ่ะอีกรอบเดียวเด้ ถ้าจะเอาธูป40แท่งครับ พิมพ์รหัสทอธง7นี่พิมพ์ตัวนี้ พิมพ์ตัวนี้ครับแต่ถ้าอยากได้เบี้ยแก้แถมธูป10แท่ง พระผง1บอใบไม้98ถ้าไม่ดูทักแชทเลยครับ อ่ะไปลาวแล้วครับ วันนี้ลาวพัฒนาเดี๋ยวเวลามันเดี๋ยวมันว่าทันครับพ่อข้าเมื่อยนำอ่ะวันนี้ ลาวพัฒนาเลขวินจะมี2 4 6 8แล้วก็9เนาะวินกันจะได้2 4 2 6 2 8 2 9 4 6 4 8 4 9แล้วก็8 9วันนี้เด่นตัวไหนครับเดี๋ยวบอกรัฐบาลไทยท้ายคลิป มือนี้ครับ มันเด่น มากๆเลยครับวันนี้ทำมันเด่นชนกัน มันเด่น6แล้วก็มันเด่น9วันนี้ แต่วันนี้ ลาวพัฒนามันจะต้องมีตัวนี้ครับ สีส้ม เอาสีส้มเนาะอ่ะวันนี้มันเด่น6กับ9ครับระวังอย่าลืมเล่นคู่เด่น6 9ด้วยเมื่อมีคนเบื้องหลายแท้อ่ะวันนี้ฟัน9แม่พี่ๆชอบ9ตัวไหนจัดมา90 91 92 93 94 95 96 97 98 99แล้วถ้าสังเกตดูนะเลขของผมนะออกดีดีออกดูดูเนาะ เลขห้อง เลขงวดที่แล้วมันแตก3ตัวแต่ว่ามันแตกตัวกลับ063ครับ แต่ทะเบียนเลขห้องแต่เลขห้องผมนะแม่พิมพ์มาก็ได้ชอบ9ตัวไหนแต่ถ้าเลขห้องผมอ่ะ ผมบอกเลยว่า อย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องตามอย่างเลยตามเลขรถทะเบียนรถเลขที่อยู่อาศัย มาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นลาวงวดที่แล้วลาวออก90นี่มาอีกแล้วครับเลขห้องผม1903อ่ะถ้าพิมพ์มาก็ได้1903แล้วแม่เอาไปตัดเอาไปไขว้เอาไม่แน่วันนี้มาอีกครับ1903เลขอันนี้เป็นเลขห้อง แล้วแม่ลองวิเคราะห์ดูว่ามันออกดูอีหลีรัฐบาลยังมาเลยครับเห็นไหม03งวดนั่นออกรัฐบาลออก31งวดที่แล้วออก30ยังไม่พอครับมาลาวพัฒนาอีกมาดีเกินบอกเลยว่าฮวงจุ้ยดีแห่งเลขรถเลขบ้านนี่ อ่ะวันนี้ลาวพัฒนาเด่น9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9ชอบ9ตัวไหนครับมัก9ตัวไหนพิมพ์ขึ้นมา ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มก็ อยู่ลิงก์ด้านล่างเด้ ออกบ่อยมากครับผมบอกเลย1903อันนี้คือเป็นเลขห้องนะครับมันออกบ่อยมากครับ เดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มก็เด้อ แล้วเดี๋ยวผมสิปล่อยแล้วเดี๋ยวเราพูดรัฐบาลกันนะครับ งวดนี้รัฐบาลนะ ฟังดีๆนะงวดนี้รัฐบาลผมทำแล้วนะครับ อย่าลืมนะเอาไปตัดเล่นเอางวดที่แล้วมันกลับหัวเห็นไหมครับ036แต่เลขห้องผม1903นะครับ เลขบ้านเลขรถเนี่ยวนอยู่จังซี่ล่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลงในกลุ่มกันเด้อแป๊บนึง มื้อนี้มีเลขปิงปองนำเด้ ส่วนรัฐบาลฟังเลยนะงวดนี้รัฐบาลนะมันเลขออกวันอังคารนะครับกำลังวันจะมี0มี3แล้วก็มี5ออกไปแล้วเนาะ3โตออกง่ายเกินเนาะ503แล้วก็504 503เป็นวะงวดนี้สิออก502วะ <laughs> ผมว่าบ่มาดอกเพราะว่ามันง่ายเกินบ่แน่ดอกเนาะ ไม่แน่หรอกนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับเลขออกวัน เดี๋ยวผมเขียนให้ในนี้แล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มแป๊บนึง เลขเด่น4ตัวมา1ตัวสำหรับรัฐบาลอ่ะจะมี4 3 0แล้วก็7เพราะว่าเมื่อเช้าผมนั่งทำสูตรนี่มันมาแน่นอนครับแล้ว เดี๋ยวจะบอกครับว่า ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวใด เห็นไหม อย่า รัฐบาล9มันมาอีกแล้วนะครับงวดที่แล้วมันออก89เห็นไหมมันเว้นงวดเดียวงวดนั้นมันออก50431เห็นไหม789บ่มางวดที่แล้วมันออก8กับ9นะเพราะปีนี้8กับ9มันมาเรียงนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเองนำเด้อ มาผมเขียนให้รัฐบาลเลขเด่น4ตัวมา1ตัวนะครับ4 3 0แล้วก็7 7ก็สวยนะครับเพราะเมื่อเช้านั่งทำสูตรนะครับค่อนข้างที่จะเด่นเหมือนกัน ระวังนะ79ตัวเก้าเสียออกมาบอ อ่ะผมสิปล่อยเลยได้กดหนึ่งเอาแม่กดหนึ่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมเขียนรัฐบาลแล้วบอกเลขแล้วบอกหวยเรากดหนึ่งครับมันจะได้เปิดการมองเห็นเพจเมื่อนี้คนเบื้องหลาย สาธุเด้อบารมีปู่ ขอให้เข่งๆเด้องวดที่แล้ว ว่าเขาเด้เมื่อนี้คนเบื้องหลายเด้ เป็นสะพานขอเป็นสะพานบุญให้ คนที่เบิ้งเด้อปู่เด้อขอปังๆเด้อขอแตก3ตัวเลยเด้อมื้อนี้เด้อแล้วถ้าปู่ย่าโปรดเมตตาเด้อ เอาเดี๋ยวผมเขียนให้แป๊บนึงนะครับขนมไทยเมื่อเช้านั่งทำสูตรนี่แล้วก็ได้สูตรใหม่มานะครับ แต่ว่าอุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีสำนักจกอีกต้องเอิ้นว่าสำนักจกแล้วก็ระวังมิจฉาชีพปักลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผมให้จริงผมให้ไม่ต้องบอกว่าแม่ลงให้แล้ว1ที่นั่ง2ที่นั่งไม่ต้องมาโม้หมาแดกนะครับ เราเอากันตรงๆนี่เราเอากันเว้ากันตรงๆเนี่ยบ่ต้องมาโม้บ่ต้องมาหมาแดกบ่ต้องว่าบ่ต้องแบบว่าว่าพูดกันตรงๆว่ากันตรงๆนี่แหละ เขาคือเขาหลุดคือหลุดบ่แม่นว่า พี่ๆลงให้แล้ว1ที่นั่งกดเข้าไปเอาในกลุ่มผู้ขี่ผู้ดากถ้าแม่นจริงลงเลยครับบอกเลยครับไม่ต้องว่าบางคนเต้น อันนี้ไม่ได้กล่าวพาดพิงใครนะบางคนเต้นให้เลขเป็นหางว่าวเลยบ่ฮู้เขาซิเซอร์ตัวใดพอหวยออกมากรีดกัดเกิดกัดอยากให้เลยครับชุดเดียว2ชุดว่าไปเลย แม่ถามคนที่อยู่ในกลุ่มเลยว่ามีหลายชุดครับหน้าเพจให้ยังไง ผมก็ให้อย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยน้อยหวยไทยแต่ถ้าหวยนู่นหวยหุ้นนี่ต้องเข้าบ้านต้องเข้ากลุ่มเพราะว่าเอาออกมาเบิดไม่ได้เดี๋ยวผมสิถือให้ <laughs> ตลกบางคนนะเต้น ให้ตัวนั่นให้ตัวนี่พอหวยออกมากี้แตกผมก็เฮ็ดได้ครับแต่ผมไม่อยากเฮ็ดซื่อๆเพราะว่าสงสารคนที่เขาตามเขาบ่มีงบ อ่ะพี่ๆเดี๋ยวผมลองพูดนะพี่ๆอ่ะอยากได้วันนี้หนึ่งที่นั่งสองที่นั่งลงให้แล้วในบ้าน มันมีความเชื่อน่าเชื่อถืออยู่ที่ผมทำหน่อย อันนี้แล้วแต่ครับเพราะตอนนี้ผมบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่คนจะไปติดตามมิจฉาชีพจะไม่ไปติดตามอาจารย์คนที่ให้แม่นๆคนที่ให้แนวทางและแม่นๆเพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีการแก้ไข แล้ว Facebook ก็ไม่มีระบบจัดการคืองงมากนะครับก็คือให้มาแก้ไขแล้วก็แม่นหลังออกแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะไปติดตามคนที่แม่นหลังออกล่อค่าล่อค่าโดนหลอกนะครับสุดท้าย ก็โดนมิจฉาชีพหลอก ผมว่าตรงๆเลยแล้วความจริงว่าแม่น อันนั้นเนาะอ่ะ ขนมไทย ทันแม่แป๊บนึง อย่าเพิ่งให้ผมดิแป๊บนึงเขียนขนมไทยก่อน เลขเด่น4ตัวมา1ตัว ตลกเต้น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 ให้หลายชุดผมก็ให้ได้ว่าใช่จังสั้นนะผมก็ให้เขา วัดใจโลดเขาคือเขาหลุดคือหลุดว่าแม่นบางคนก็แม่นหลังออกแก้ไข แล้วผมกล้าพูดเลยขอเป็นแบบกระบอกเสียงนะคนที่เขาให้แม่นๆน่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีคนตามจะไปตามพวกโจรมิจฉาชีพที่แบบว่าให้ลงเป็นใบพอลงเป็นใบเสร็จ พอหวยออกมาอ่ะแก้ไขถูก โดยบางคนโอ้โง่งมงายหลอกเห็นเขาให้โอ้ยให้ก็เชื่อรอค่ะรอค่ะรอรอรอจนนู่นละ รอจนมิจฉาชีพโกง มันบ่มีดอกนะครับเบิ้งดีๆเบิ้งสำนักที่เขาให้แม่นนะบ่อยากตามกันหรอกสมเจ้าทั้งหลายนะ อ่ะ4 3 8แล้วก็0มา1ตัว ว่าหลายแล้วเดี๋ยวว่า แป๊บสิปล่อยแล้วสิปล่อยแล้ว ส่วนรัฐบาลงวดนี้ครับ มันเด่น4กับมันเด่น3ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ แคปก่อน แคปไว้ก่อนครับลงไว้ก่อนเนี่ย4 3 8แล้วเอ้ยมาแมน ผิด4 3 7แล้วก็0มาแม่น8 8บ่เด่น8ไม่เด่นครับ เดี๋ยวเอาไหม 777บ่แม่นศูบ่แม่น8อ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันขอโทษขออภัยนะครับ ระวังเด้อมิจฉาชีพหลายแห่งช่วงนี้อ่ะคนมักไปติดตามมิจฉาชีพหลาย อ่ะ นอยวีล่างออก65เข้าหรือเปล่า อ่ะแม่แคปจึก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 อันนี้รัฐบาลนะ4370แล้วแม่พี่คนไหนอยากลงไป YouTube วันนี้ ขนมไทยนะครับไปซื้อเลขที่มันติดเลข3ไว้เพราะผมคิดว่ามันอาจจะมี3อีกเพราะหวยมันออกวันอังคารเพราะ3มันไหล อย่าลืมนะมันออก31มันออก93แล้วก็มันออก30เพราะฉะนั้นไปซื้อลอตเตอรี่ที่มันมีเลข5 53 35แล้วก็83 38แล้วก็ตัวเก่าให้ระวังไว้ก็คือ39แล้วก็93จบ3คู่นะ35 53 83 38แล้วก็93 39ซื้อไว้ครับอ่ะทีนี้มาป้อยลาวแล้ว แค่นั้นล่ะมีแค่นั้นครับมีให้แค่นี้ มักก็ซื้อครับไปหาซื้อเลยแผงไหนเปิดอ่ะวันนี้ตำลาวเด่น6กับ9ฟัน9ครับ เอาแคป แป๊บนึงนะมันใช่อยู่เหรอใบเนี้ย มันผิดมันต้องมีตัวอันนี้นำเพราะว่าผมย่านก้าวหามามือนี่นะเอาแคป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 เมื่อกี้ออกไปเอาใบนี่มา ระวังเลขตัวนี้นำเด้เลขแมงกระเบื้อนี่วันนี้เด่น6กับ9เล่นแค่นี้ครับมี62 68 92 94 3ตัวมี698 69เป็นคู่เด่นนะครับแล้วก็68วันนี้จะอยู่ตรงนี้แล้วก็98เป็นตัวอาจมักแหงจะมี64แล้วก็98เลขรองจะมี694แล้วก็692ระวังด้วยนะเลขแมงกระเบื้อนี่กลัวมันกลับหัวนะครับก็เลยกลับมาให้ก็จะมีกัน95แล้วก็65เดี๋ยวให้ในกลุ่มอีกรอบนึงแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นเลขทูป เป็นเลขปิงปองนะ แล้วแต่ดวงใครดวงมันครับ บ่มาดอกออกง่ายเกินผมว่าบ่มาหรอกผมว่ามักเพราะว่ามันไม่เด่น2มันไม่เด่นครับ2มันดับผมทำสูตรเมื่อเช้าอ่ะเลขปิงปองวัดเขาช่องลมนะ มันเนี่ยมันเป็นกลมๆจังซี่ไหม ผมก็บ่ฮู้มันเป็นตัวใดแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็น0 2 9 2 6แล้วก็20ผมดักมาแล้วครับ29 26 20 60 90แล้วแต่ดวงไผดวงมัน คือได้มาจังซี่ล่ะรอบที่แล้วได้698ถือรัฐบาล งวดนี้ก็เอาไปเล่นลาวก่อน029 026นี่เห็นไหมครับมันกลมๆนี่กลมเป็นไข่เลย อ่ะวันนี้ขอให้เรา มีโชคมีลาภร่วมกันแต่วันนี้ผมชอบลาวนาผมชอบ9มัก9มักแข่งมื้อนี้มัก9มักใครชอบ9ก็รูด9ไปนะครับอ่ะอีกรอบนึงก่อนสิผมสิไปเลย ผิดถูกขออภัยเด้อแต่มือนี้มั่นใจว่าไปหาปูมาแล้วปูต้องให้โชคอ่ะ อันนี้ของอันนี้มันไม่มีเลขเด่นมันไม่มีตัวนั้นเอาอันนี้ไป1 2 3 4 5 6 7 8ถามว่าผมมักตัวไหนผมก็มักตัวนี้แหละนี่1 2 3 4ตรงใจผมเลยเพราะว่าผมคิดไว้แล้วผมไปหาปู่ไปหาท่านทองล้นที่วัดเขาช่องลมปรากฏว่าผมได้เลขปิงปอง ตัวนี้เห็นบ่2926นี่ สีอัดก็อัดก็ได้มันบ่ออกโดนแล้วได้2926สำหรับไว้ลาว บ่แม่นแล้วก็ระวังไว้นี่ จึก หวยไทย28จะมาไหม มันไม่มาครับผมอันนี้ที่ตามความคิดผมนะเพราะว่ามัน2มันไม่เด่น2มันไม่เด่นครับเมื่อเช้าผมนั่งทำศูนย์อ่ะ2มันไม่เด่น มันเป็นเลขดังครับ28แต่ก็ถ้าล็อกก็มาแต่ถ้าเขาล็อกนะถ้าเขาอยากให้ออกก็มาแต่ว่าเมื่อเช้านั่งทำสถิติแล้ว2มันน่าจะดับ จะถามอะไรไหมครับผมสิไปแล้วเด้อเมื่อนี้ขอเรามีโชคร่วมกันเด้อ2มาเด่นครับ2นะมันไม่เด่นมากมันไม่เด่นเลยสำหรับวันอังคารมันจะเด่น4 3 7แล้วก็0 <coughs> โอเคเด้อขอให้เฮงเด้อขอให้มีโชคร่วมกันสุดท้ายนะขอบารมีจากองค์ปู่สิโธบารมีจากแม่ศรีปทุมมาครับ บารมีจากองค์ปู่พญาในธนาคารแล้วก็บารมีจากองค์ปู่ ท้าวเวสสุวรรณท่านทองล้นนะวันนี้ไป ขอโชคขอลาภมานะแล้วก็ไปจุดประทัดให้ ปู่มานะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะผมเป็นแค่แนวทางเด้อขอให้ทุกท่านยังมีสติวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังเด้อสวัสดีครับไปแล้ว